ม่หน่อยผู้บังเกิดเกล้าของน้องด้วย จะเอาเรื่องการแสดงมาอ้างให้แม่เขายอมรับอะไรก็ได้ติ โอ้ อันนี้น่ะ อ่า พี่รันว่าอันนี้ อ่า การหน้าเวที อยู่หน้าเวทีเราต้องรับได้ทุกสถานการณ์นะพี่รันว่านะ เราต้องรับได้ทุกสถานการณ์บางทีหน้าเวทีมันมันก็เกิดขึ้นโดยที่อ่าโดยที่เราไม่รู้อ่าโดยที่เราไม่รู้ โดยที่เราไม่ทราบโดยที่เราไม่รู้ก็ได้ พี่รันว่านะแล้วก็เขาก็ไม่ได้ไปว่าให้หลานน้อยเสียหายนะ เออเขาเขาว่าให้หลานน้อยเสียหายหรือเปล่าเอาเขาเขาเขาด่าหลานน้อยเขาว่าหลานน้อยให้เสียหายไหมอืมใช่เราเป็น เอฟ ซี หลานน้อยเราก็ต้องใจกว้างนะนี่นี่นี่น้องเอ็มเนี่ยสวัสดีค่ะน้องมั่งมีเนี่ยนี่เนี่ยไม่รู้ว่าเป็น เอฟ ซี หลานน้อยจริงหรือเปล่าคอมเมนต์แบบนี้นะพี่รันไม่ต้องเอาเออแม่หน่อยเข้ามามามาพ่วงไม่ต้องเอาแม่หน่อยเข้ามาพ่วงด้วยนะเออเราคุยเฉพาะหน้าเวทีนั่นแหละเราคุยเฉพาะหน้าเวทีเฉพาะอ่าอ่าเมื่อคืนนี้ก็อย่าเอาแม่หน่อยอย่าเอาแม่หน่อยอย่าเอาแม่หน่อยเข้ามาพ่วงเนี่ยอ่าเนี่ยเอามาพ่วงเป็นหางว่าวนะพี่รันว่าแล้ว เอฟ ซี ก็ต้องรู้ด้วยนะอืมถูกต้องค่ะใจกว้างกันหน่อยพี่รันไม่ชอบพี่รันยังพี่รันยังคิดคิดบวกเลยใจกว้างกันหน่อยนะคะพี่น้องคอนเทนต์บางไรบางบางบางเจ้าไม่ชอบผ่านค่ะพารามิตรเขาเยอะ YouTube เพจใหญ่เขามีเยอะรองแจ็คแบ็คโฮแบ็คโฮแบ็คแบ็คแบ็คโฮใช่ไหมอ่ะแม่นบ่ล่ะเอออะไรก็แล้วแต่พี่รันว่าอย่าเอาคนอื่นมามาโยงมาใหญ่นะพี่รันว่าเอาเฉพาะบุคคลเมื่อคืนนี่แหละนะเข้าใจนะคะเข้าตลาดหลักทรัพย์เมื่อไหร่ Workpoint มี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 ส่วนแน่นอนและก็จะซื้อหุ้นด้วยแน่นถูกต้องค่ะอืมพี่รันขอบคุณนะน้องน้ำผึ้งสวัสดีจ้ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะน้องมั่งมีเอออีกห้าปีเอาตลาดหลักทรัพย์ผมก็ซื้อเออ เอ จี Design อ่ะพี่อนันต์มันจบแล้วครับให้มันจบไปอย่าคิดมากเออให้มันจบไปเหอะอย่ามาประสานต่ออย่ามาพูดต่อนะอืมอ่ะขอบคุณมากนะคะเออมีสาวน้อยเข้าตลาดหลักทรัพย์ เอฟ ซี เต็มซื้อหุ้นแต่อย่าลืมนะคะราคามันมีขึ้นมีลงของแบบนี้มันก็ต้องเสี่ยงหรอกค่ะนะของแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันเสี่ยงกันทั้งนั้นแหละนะคะพี่รันไม่ใช่หน้าวิธีเล่นเอ่อเล่นลิ้นหลังอ่าเล่นลิ้นอ่ะอ่าขอบคุณมากนะคะอันนี้พี่รันไม่ได้เข้าไปดูเออเอาเป็นว่าพี่รันไม่ได้เข้าไปดูก็แล้วกันเออก็เห็นเขาบอกแลบลิ้นเลียลิ้นอะไรนั่นเนี่ยแต่ก็คงจะลบคลิปไปแล้วใช่ไหมลบคลิปแล้วนี่อ่าน้องนพดลเขาลบคลิปแล้วนี่อืมถ้าลบคลิปก็ถือว่าก็จบก็ไม่มีอะไรนะเพราะน้องนพดลเขาเป็นคนไลฟ์อยู่เมื่อคืนนี้ใช่ไหมเขาลบคลิปนั้นออกไปแล้วถึงว่าพี่รันก็ไม่เห็นอ่ะขอบคุณค่ะน้องน้ำผึ้งสวัสดีจ้ะ อ่าลุงโทนี่มีแต่อวยน้องอ่าจริงๆนะก็เขามันเป็นคอนเวลาอยู่ในอ่า อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียมันเป็นคอนเทนต์ของเขามันเป็นคอนเทนต์หยาบๆของเขาแบบนั้นจริงๆเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องเข้าไปดูนะพี่รันว่านะอืม เอฟ ซี ของน้องการันตีได้เลยว่าราชินีลูกทุ่งแห่งชาติคนต่อไปคือนภาพรเพชรบ้านแพงโอ้ขอบพระคุณมากนะคะณภาพรอุ่มทุมนะคะอุ่นทุมอ่าอุ่นทุมใช่ไหมนามสกุลอีหลาน้อยอ่าเพชรบ้านแพงนะคะพี่รัตลิดารัตลิตาบัดดีจ่าต่อไปน้องก็ต้องพัฒนาขึ้นกว่านี้ทำอะไรไม่เคยทำใจกว้างๆไว้หน่อยก็ดีนะคะนั่นแหละค่ะพี่รันถึงบอกว่าสถานการณ์แบบนี้บางทีมันเกิดขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวอาจจะอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้อีหลาน้อยไม่รู้ตัวก็ได้แต่ก็สามารถแก้สถานการณ์ได้ทุกทุกกรณีน่ะอืมนะคะปล่อยปล่อยผ่านนะคะพี่รันว่า อืม อย่าเอาแบบนี้มากะอืมก็พอครับจบข่าวถูกต้องอ่ะก็คงคงจะคงจะไม่มีแล้วล่ะนะพี่รันว่านะผู้จัดการคนใหม่ลงคลิปทำเป็นหน้าปกเลยค่ะเต็มหน้าปกเลยพี่รันเห็นเขาบอกลบคลิปแล้วนะอืม ขอบคุณมากนะคะหจก เออขอบคุณมากนะคะลุงเขาชอบผู้ชาย <laughs> จะชอบผู้หญิงชอบผู้ชายก็ไม่เป็นไรหรอกนะพี่รันว่านะก็เราเราไม่เราไม่ต้องไปเอ่อคือว่าถ้าเราไม่ เราไม่ไปสานต่อเราไม่กระตุ้น มันก็ไม่มีประเด็นนะพี่รันว่าเราหยุดพูดดีกว่านะคนคอยจับคอยจ้องเอาอีหลาน้อยไปทำลายเยอะแยะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี นี่แหละรวมพลังกันคือหยุด อ่ะไม่ต้องพูดถึงนะพี่รันว่าไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวไอ้พวกอิจฉาตาร้อนมันเอาไปเป็นประเด็นนะคะ อืมคอยจ้องคอยด่าอีหลาน้อยคอยว่าอีหลาน้อยเนี่ยมันเอาไปมันเอาไปเป็นประเด็นนะคะอืม เพราะฉะนั้นไม่เราไม่พิมพ์เราไม่พูดถึงเราไม่เอ่ยถึงดีที่สุดค่ะนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะน้องสิริวัลย์สวัสดีค่ะการลงทุนทุกอย่างเสี่ยงอยู่แล้วค่ะมันอยู่ที่ตัวของเราว่าจะเสี่ยงมากหรือหรือเปล่าโอเคนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ